สิ่งที่บริษัทได้พัฒนาแล้วก็คิดขึ้นมานั้นเป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อมุ่งเน้นเพื่อให้ผู้ที่เข้ามาร่วมสามารถได้เห็นถึงแนวทางและโอกาสที่มาก ครับและปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสี่ ของงานครบรอบ
เรื่องราวต่อไปก็น่าสนใจนะครับ หัวข้อ Passive Income หรือว่าหยุดทำยังมีรายได้ ผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะมี ไม่ได้อยากจะมีแค่เงินอย่างเดียว แต่อยากจะมีเงินแล้วก็อยากจะมีเวลาและอยากจะมีความสุขกับชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเหนื่อยวันนี้วันหน้าเราสบายแน่นอน จะทำยังไงมี Passive Income ได้ ท่านผู้ต่อไปนะครับเป็นผู้บริหารการตลาดระดับ Manager แผน Twin Network นั่นเองนะครับ ตอนนี้ถ้าพร้อมกันแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพนมพรรณ ชลิตากุลครับ ดังๆหน่อยสิครับ เรื่องราวดีๆ จะมาแบ่งปันกัน Passive Income หยุดทำยังมีรายได้
ค่ะ เรียนท่านประธานดรสมชายหัตถลีดาหา ท่านคณะกรรมการ ท่านคณะ เอ็ม ดี พี สมาชิก และแขกผู้มีเกียรติว่าที่เศรษฐีใหม่ทุกท่านสวัสดีค่ะ ดิฉันพนมพรรณ ชลิตากุล เป็นคนอำเภอป่าแดดจังหวัดเชียงราย ขอเสียงคนเหนือตัวเจ้า ดิฉันเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจน มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดสองคน ดิฉันเป็นคนที่สอง เป็นคนสุดท้อง คุณพ่อคุณแม่มีอาชีพทำนา ทำสวน เลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ ขับรถค้าขาย ทำทุกอย่าง เพื่อที่จะทำให้ชีวิตครอบครัวของเรามีดีกินดีอยู่ดีมากขึ้น ดิฉันในฐานะที่เราเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน เรามีหน้าที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ และต้องเรียนหนังสือให้เก่งๆ สูงๆ ดิฉันมีโอกาสเรียนหนังสือ จนจบปริญญาตรีเกียรตินิยม ปริญญาโท และมีโอกาสบรรจุเป็นข้าราชการครู แต่มันก็ไม่ตอบโจทย์ชีวิตของเรา เพราะรายได้มีเพียงหลักหมื่นต้นๆ แต่ค่าใช้จ่ายของครอบครัวของเราก็ยังสูงอยู่ ประกอบกับช่วงนั้น ครอบครัวของดิฉัน เจอวิกฤตค่ะ คุณแม่ป่วยเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ขั้นรุนแรง ต้องใช้เงินจำนวนมาก ท่านป่วยมากกว่าสิบปี ทานยาเคมีเป็นจำนวนมาก วันละยี่สิบกว่าเม็ด ทานต่อเนื่องจนมีโรคเพิ่มขึ้นอีกห้าโรค ทำให้ครอบครัวของเราลำบาก เราเกือบสูญเสียคุณแม่ของเราไป แต่วันหนึ่ง เรามีโอกาส ในวิกฤตย่อมมีโอกาสเสมอ คุณบัวนำแสนสลาเป็นเพื่อนรุ่นน้องของคุณแม่ ได้ชักชวนคุณแม่และเปิดโอกาสให้ไปที่โรงแรมเกตเวย์จังหวัดพะเยา เพื่อไปพบบุคคลท่านหนึ่งที่ให้โอกาสทางอาชีพ และสุขภาพที่ดี ขอเสียงปรบมือให้กับ Super President นิกรบางแม่ค่ะ คุณแม่ฟังท่านจากประสบการณ์และความเชื่อถือจึงตัดสินใจเป็นเจ้าของธุรกิจถือหุ้นส่วนกับ Joy and Coin ถึงเจ็ดโกเจ็ดหุ้นส่วนค่ะ ท่านนำยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงที่ได้มารับประทานแล้วร่างกายของท่านดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนจากยี่สิบกว่าเม็ดเหลือวันละเม็ดครึ่ง before after ดิฉันได้คุณแม่ใหม่ในร่างเดิมได้ชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ์คืนมาอีกครั้ง คุณแม่เริ่มแนะนำบอกต่อสร้างเครือข่ายผู้บริโภคในเดือนแรกที่เราตัดสินใจดำเนินธุรกิจกับ Joy and Coin ทำให้ครอบครัวเรามีรายได้ถึง สามหมื่น บาทค่ะ ต่อจากนั้นเราทำแบบนี้ลองผิดลองถูกเข้าสาขาจังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยาเพื่อสร้างองค์กรและผู้บริโภคใต้สายงาน เกือบหนึ่งปี แต่ วิกฤตก็เกิดขึ้นกับครอบครัวเราอีกครั้ง คุณพ่อซึ่งเป็นเสาหลักของครอบครัว ท่านป่วย เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย และเราก็สูญเสียคุณพ่อ อย่างไม่มีวันกลับ ทำให้คุณแม่เสียใจมาก ท่านไม่กินไม่นอนไม่ออกไม่สปอนเซอร์ไม่ไปหาใครเลย ตลอดเกือบหนึ่งปี แต่ ความอัศจรรย์เกิดขึ้นกับครอบครัวเราค่ะ มีรายได้จากเครือข่ายผู้บริโภคซ้ายขวา มากกว่า หนึ่งแสนบาทค่ะ หนึ่งปีที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กลับมีรายได้ มันเกิดขึ้นมาจากอะไร มันคือ Passive Income ใช่ไหมมันคือรายได้ที่เราไม่ต้องทำหยุดทำเป็นปีแต่ก็มีรายได้เป็นแสน มันทำให้ครอบครัวของเราเกิดความสงสัย จึงไปเรียนรู้พัฒนาและลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เกือบสองปี จากการที่เราทำลงมืออย่างต่อเนื่องนั้นก็ประสบความสำเร็จ เรามีรายได้เดือนละหลายๆหมื่น มีรางวัลให้กับชีวิต คือรถยนต์สองคันเกือบสองล้านบาทค่ะ และที่สำคัญ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี ห้าห้า เราพิชิตตำแหน่งแรก Manager Balance Team ค่ะ ด้วยสิ่งเหล่านี้ทำให้ฉันมั่นใจว่าฉันเลือกอาชีพเสริม เพราะดิฉันเป็นครู เราไม่มีเวลาเต็ม เราใช้พาร์ทไทม์ทำตอนเย็นกับเสาร์อาทิตย์ เลิกสอนพิเศษ มาทำ Joy and Coin กับทีมงาน training เข้าคอร์สศึกษาทำอย่างต่อเนื่องแบบนี้ สาม เดือนค่ะ หลังจากขึ้นตำแหน่งเพียง สาม เดือน ดิฉันตัดสินใจออกจากข้าราชการครูค่ะ แล้วลุยกับ Joy and Coin อย่างสุดกำลัง มีโอกาสติดทริปโปรโมชั่นกินหรูอยู่สบายกับท่านประธาน ซ้ายสามขวาสามมาเรียนรู้กับท่านประธาน ได้ความรู้ได้นวัตกรรม e-wallet เครื่องมือที่สามารถทำให้เราและสมาชิกทุกท่าน รวมถึงทีมงานของเราทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืนทำแบบนี้กับนวัตกรรมของทางบริษัทที่สุดยอดและฉันมั่นใจ ต้นปีที่ผ่านมา ดิฉันมีโอกาสส่งแนะนำและบอกเครือข่ายของดิฉัน กินซ้ำซื้อซื้อซ้ำในแผน Twin Network ในโครงการตอบแทนพิเศษ พี พี ไอ จี ไอ เอ็ม ไอ และ พี ไอ ทุกท่านคะ ความมหัศจรรย์เกิดกับครอบครัวเราอีกครั้ง จากการบริโภคซ้ำของเครือข่าย จากรายได้แบบ Passive Income ที่มันเข้ามาต่อเนื่องวันพัน สองพัน สามพัน สะสมจนขึ้นตำแหน่ง และทำให้ฉัน สาม เดือนรวด มิถุนากรกฎาสิงหา ขึ้นหนึ่ง Manager Balance Team หนึ่ง Director Balance Team และหนึ่ง Manager Twin Network ค่ะ ด้วยบริษัทที่สุดยอด แผนการตลาดที่จ่ายจริงและยุติธรรม วิสัยทัศน์ของท่านประธานที่ไม่มีใครจะเท่าท่าน และเรามั่นใจได้ว่าเราเลือกชีวิต อาชีพ และครอบครัวฝากไว้กับ Joy and Coin ฉันมีโอกาสติดทริปท่องเที่ยว เกาหลี บาหลี และอีกหลายๆประเทศ มันทำให้ฉันมีความสุข ตื่นเต้นทุกครั้งที่ทำงาน และมีความสุขในการทำงานแบบ full time แบบทุกวันนี้ ทุกท่านคะ วันนี้อีกนวัตกรรมและเครื่องมือหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น JC Shop เจ ซี iMart เจ ซี Store เจ ซี มากมายที่มีเครื่องมือนับไม่ถ้วนให้ท่านเลือกใช้และก็ทำงาน แต่เมื่อฉันมีโอกาสมาเรียนรู้กับท่านประธาน ดิฉันไปนำเสนอและเปิดโอกาสให้กับสมาชิกชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ที่อยู่ใต้องค์กรของดิฉัน ท่านเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ ดิฉันเป็นคนไทย แต่สามารถขยายเครือข่ายไปยังชาวต่างชาติได้ มิสเตอร์วอเตอร์ ท่านมาอยู่เมืองไทยได้เกือบห้าปี เปิดร้านโชห่วย ดิฉันไปขายไอเดีย ไปเอาแฟรนไชส์ เจ ซี ไอ Mart ให้กับท่าน ท่านตอบรับ เพราะท่านเห็นนวัตกรรมที่สุดยอดนี้ มาเรียนรู้ที่สำนักงานใหญ่ และตัดสินใจเปิดแฟรนไชส์ เจ ซี เชียงรายแห่งแรกของภาคเหนือค่ะ ด้วยการที่มีรายได้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ทำให้ทีมงานของเราทำงานอย่างไม่หยุดไม่หย่อน ถ้าเกิดวันนี้ดิฉันอยากจะถามว่า ดิฉันจบปริญญาโทเกียรตินิยม เคยเป็นข้าราชการครู แต่วันนี้ฉันเลือกที่อยู่กับ Joy and Coin ถ้าวันนี้ทุกท่าน ไม่ว่าจะอาชีพอะไร ท่านอย่าประมาทค่ะ ถ้าวันนี้ท่านอยากที่จะมีรายได้แบบ Passive Income เหมือนคณะ เอ็ม ดี พี ด้านหน้า ที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องทุกปีทุกปี Joy and Coin เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับท่าน เชกเช่นเดียวกับที่ครอบครัวของฉันได้เลือกและทำมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะ Joy and Coin ที่นี่คือโอกาสแห่งชีวิต Joy and Coin สร้างหนทางพิชิตเป้าหมาย Joy and Coin มอบความรู้ความสามารถที่มากมาย Joy and Coin ครอบครอบครัวชลิตากุล และทุกท่านในที่รวยได้แบบยั่งยืน และพบกันที่ความสำเร็จสูงสุด President Twin Network ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ คุณพนมพรรณ ชลิตากุลนะครับ Manager แผน Twin Network นั่นเอง ประสบความสำเร็จมากมายวันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังเลย
ค่ะ
Very emotional and very energetic. I love the energy when I come to a meeting like this. ชอบจริง ๆ ครับ
ค่ะ
หลายคนที่นี่ผมเชื่อว่ามีอุดมการณ์เดียวกัน มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน แล้วก็ได้เรื่องราวดีๆนะ จากคนที่ได้ทำและผ่านกระบวนการทุกอย่างที่ตอนนี้เรากำลังก้าวอยู่นะครับ แชร์กันดีๆแบบนี้แหละครับ เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยกันครับ